อันนี้น่องไก่น่องไก่คือได้อย่างนี้ทุกคนที่สั่งอย่างเงี้ยเหรอโอ้โหใหญ่มาก
วันนี้โรสพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือช้อนทองนะคะ มีหลากหลายเมนูมากๆ วันนี้โรสก็เลยกินเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือไก่กับก๋วยเตี๋ยวเรือหมูจัมโบ้นะคะ 89 บาทก็จะมีเป็นแบบว่าไข่ออนเซ็นให้ด้วยนะคะ
89 บาทจานใหญ่ขนาดนี้อิ่มไป
89 3วัน
ทั้งวัน <laughs> 3 วันได้
คือใหญ่มากอยากจะบอกตกใจมากๆเลยว่าแบบให้ขนาดนี้เลยเหรอจ๊ะคืออิ่มไป3วันได้นะคะคือน่องไก่เห็นแล้วคือแบบใหญ่มากจานก็ใหญ่มากคือถามพี่เขาเลยว่าอันนี้คือให้ขนาดนี้เลยเหรอน่องไก่ขนาดนี้เลยเหรอไม่เคยเจอมาก่อนนะคะใหญ่มากเท่าหน้าเลยค่ะใครเคยกินน่องไก่ขนาดนี้มาคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะคือจัมโบ้89 บาทนะแล้วคือใส่แคบหมูลงไปคืออยากจะบอกว่ามันกรอบมากเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะคะว่ามันกรอบขนาดไหน อร่อยมากจริงๆ ถ้าร้านนี้นะคะ ใครอยากกินนะคะ อยากมาลองช้อนทองเหมือนโรสนะคะ คือแต่อยากจะบอกว่าจานใหญ่มากๆเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็คือแนะนำเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือช้อนทองนะคะ อยู่ตรงทางไปบึงสีไฟแล้วก็เลี้ยวขวาไปทางเมืองเก่านะคะ ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็กเขาก็มีนะคะ ชามละ 20 บาท วันนี้โรสก็เลยสั่งเป็นชามใหญ่จัมโบ้แล้วก็ชามเล็กมาให้ดูกันด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไง แต่ว่าจัมโบ้ถึงจะได้ช้อนทองนะ แอบกระซิบบอก แล้วก็ที่สำคัญนะคะพริกเขาก็คั่วเองด้วย แล้วก็บะหมี่เหลืองเขาก็ทำเองด้วยนะ วันนี้คืออร่อยมากๆ ถ้าใครยังไม่เคยชิมร้านนี้นะคะโรสแนะนำให้เซฟคลิปนี้เก็บไว้ หรือว่าจะชวนเพื่อนมาแท็กเพื่อนมาชิมมาแชร์ มากดไลค์กดแชร์ให้โรสด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กินหมดจริงๆนะ อิ่มมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย